นะบางคนญาติโยมทั้งหลายคิดว่าการทำบุญนั้น จะต้อง เรียกว่าอะไรล่ะ เสียเงินเสียทอง นะต้องเสียทรัพย์เสียปัจจัยถึงจะได้บุญ ถึงจะเป็น ถึงจะเรียกว่าบุญกุศลแต่จริงๆการทำบุญกุศลนั้น ก็คือการรักษาศีลไม่ว่าจะศีลห้าก็ดี ศีลแปดก็ดีสำหรับฆราวาสญาติโยม นะแล้วก็การสวดมนต์ การรำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า นะคุณความดีของพระพุทธเจ้ารำลึกนึกถึงคุณความดีของพระธรรมรำลึกนึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ นะ สวดมนต์เจริญพระกรรมฐานนะ นั่นแหละ ดูกายพิจารณากายพิจารณาจิต รู้เท่าทันความคิดของตน